สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้ก็พาออมนำโชคมาอ่าหนองเนาะ
<chuckles> ค่ะ
หลังบ้านอูน้ำชัยแหละครับขี่มาแป๊บเดียวกับออมนำโชคครับ
แม่นค่ะ
บรรยากาศอยู่วัดฮ้อนโพดครับท่านผู้ชมก็เลยพา เอฟ ซี เปลี่ยนอ่ามุมมองวิวบรรยากาศไปนำกันเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เฮามีแนวทางตัวใดมาอ่าฝาก เอฟ ซี ทางช่องออมนำโชค
ตำลาวพ่อเจริญศิลป์ค่ะ
ครับตำลาวพ่อเจริญศิลป์
พ่อ ค่ะ
ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมแนวทางตัวเลขพ่อเจริญศิลป์เลขไทยถือบ่ครับเพิ่นให้เทิงบนเทิงล่างให้เด้อครับเพิ่นให้สองหกกับสองสี่ครับนี่แหละครับเอามี เอฟ ซี พอ เอฟ ซี มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าตามเลขลาวด่วนๆเลยเพราะว่าเลขไทยพอเพิ่นเข้าเทิงบนเทิงล่างลางเทื่อก็สิมาเลขอ่าลาวเนาะ
แม่นค่ะ
พอนำโชคอ่าแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นลุ้นว่าจะได้ผู้หญิงหรือผู้ชายสรุปเป็นจั่งใดบาดนี้
ทันรู้อีกอยู่ค่ะ
ยังบ่รู้ครับท่านผู้ชมหมอบอกว่าให้เปลี่ยนท่าก่อนติ
แม่น ค่อยมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
ครับ
<chuckles>
ตอนนี้บ่รู้เปลี่ยนจักท่าแล้วเนาะดิ้นกลับไปกลับมาอยู่เอาหรือสิฮอดมื้อออกพู้นเนาะหกเจ็ดเดือนพู้นน่ะก็ยังทันทันได้รู้อยู่เนาะออนำโชค
แม่นค่ะ
ป่านนี้เขาเจ้าจะรู้แล้วเนาะหกเจ็ดเดือนนี่น่าจะรู้เพศแล้วแต่ว่าหมอเพิ่นย้านบ่ชัวร์หรือบ่บ่เฮ็ดให้ก็บ่รู้ครับต้องไปอนามัยครับบัดนี้ถ้าอนามัยบ่เฮ็ดให้ก็ไปคลินิกเลยครับท่านผู้ชมถ้าบ่ไปก็รอลุ้นเอาเนาะ
โอ้ เขารอลุ้นมื้อออกว่ะ <chuckles>
ตื่นเต้นดีครับท่านผู้ชมเอาหวยลาวครับผมลาวพัฒนาตำลาวอูน้ำชัยเนาะครับก็เหลือหวยไทยอีกคลิปหนึ่งสิลงไปตามพ่อใหญ่อยู่อ่าหน้าบ้านนี่แหละครับอูน้ำชัยก็ลงหวยไทยไปเรียบร้อยแล้วครับสองคลิปนี่ครับบรรยากาศทางหลังนี่ก็จะเป็นป่าเขาเด้อครับท่านผู้ชมที่ผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาไทยเนาะครับนี่แหละครับให้ทุกท่านได้เห็นอ่าวิวธรรมชาติไปนำกันเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ออน้ำโชคเย็นดีบ่
เย็นค่ะ ลมพัดดี เย็นดี
ลมพัดเย็นดีครับ
เป็นตานอน <chuckles>
แม่นครับ พูดนะครับท่านผู้ชมทางนี้ก็สิเป็นหนองน้ำ
เสียงเครื่องบินบาดนี้
เครื่องบินก็สิมายามนี้เนาะโอ้วิววิวดีเนาะ
แม่นค่ะ
สุดยอดเลยครับถือกล้องหน้าอย่างเท่เลยครับท่านผู้ชม
เป็นตามานั่งกินตำบักหุ่ง
แม่นอยู่
<chuckles>
ฮ้อนแน่นะครับช่วงนี้ครับวิวข้างหลังก็สิฝนพวมสิตก
อันนี้คือแห้งแท้บาดนี้
ครึ้มมาบ่แม่นเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าติออมโชค
เป็นแห้งแห้ง
แม่นครับเป็นแห้งๆเป็นจั่งใดมันอยู่ทางบ้าน
โอ้ ค่ะ ฝนตกก็สิเน่าล่ะค่ะ มันเน่า
<laughs> ฝนตกห่ำมันติ
<chuckles>
ไปเลยครับท่านผู้ชมมักแบบนี้บ่ครับผมกับออมโชคก็ถ่ายคู่กันให้ เอฟ ซี เบิ่งตลอดเด้อครับนี่แหละครับอ่าเฮฮานิดหน่อยครับลางเที่ยเดี๋ยวสิปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยครับ แนวทางตัวเลขก็สิเอาไปเบิ่งเลาะๆกลางๆคลิป
แม่นค่ะ
แล้วก็ยาวเลยครับ ให้มันครบแปดนาทีไปซะก่อนเนาะ
เว้าให้มันครบแปดนาที
คันบ่ครบแปดเป็นหยังบ่เอานำโชค
น่าจะบ่ล่ะค่ะ
น่าจะบ่ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นมีความรู้กว่าอูนำชัยเนาะครับ อ่า ลงคลิปจักนาทีก็ได้เงินได้เหรียญคือเก่า เกี่ยวบ่ครับท่านผู้ชม หรือว่าต้องครบแปดนาทีจั่งลงได้ครับ อันนี้ก็ความเชื่อมาแต่นานแล้วเนาะ
ค่ะ ความเชื่อ
ครับ แต่ว่าลางช่องก็ผมก็เห็น
<chuckles>
ผมไปเบิ่งช่องดังๆเนาะครับ เพิ่นลงสองสามนาที คนก็เบิ่ง อ่า เป็นล้านก็มีเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ เอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชม แนวทางตัวเลข เอาบอกมานานแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
จัดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวโทรศัพท์เครื่องนี้มันหันกล้องหลังบ่ได้ครับ
เราต้อง
สต็อปคลิปก่อน
แม่นค่ะ
จัดไปครับท่านผู้ชม เอาครับ มาเบิ่งนำกันครับ อีกสี่นาทีครับผม ตำราพ่อเจริญศิลป์ครับ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบแปด เอาออน้ำโศก ไล่ตัวเลขเลยครับ
วิ่งบนล่าง สองหนึ่ง เน้นสองค่ะ
ครับ
สองตัวบนล่าง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดสอง หกสองค่ะ
ครับ
กัน สิบเอ็ด กับยี่สิบสองค่ะ หนึ่งหนึ่ง กับสองสอง
ครับ พ่วมสิบอกครับ
ค่ะ
เอากระทือแล้วเนาะ
<chuckles> แม่นค่ะ
ครับ กัน กันเบิ้ล หนึ่งหนึ่งกับสองสอง เพราะว่ามาดูครับ เอางวดนี้ผมก็สิซ้อมเบิ่งไว้ซะก่อนนะครับ เลขติดบนรางของผมนี่ก็มีให้เห็นตลอด แต่ว่าจับคู่สุยตลอด <laughs> บ่ตรงครับผม นี่แหละครับ เอามือจับไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ลมสิพัดปลิวตกหนองพอดีครับท่านผู้ชม ตำราวพ่อเจริญศิลป์ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ งวดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบแปด นี่ แรงนี่ได้เนาะออมโชค
แม่นค่ะ
พี่สาวเจดีได้ตัวใดมื้อนี้
เออ บ่ทันบอกข่าวอยู่บาด
บ่ทันบอกข่าว
<chuckles> แม่นค่ะ
ทักถามเพิ่นแหน่แรงนี่ ได้ตัวใดน้อ พอได้แบ่งปัน
<coughs>
เอฟ ซี บ่ ทันอยู่เดะเนาะ
น่าจะทันอยู่
ลงทันอยู่แต่ว่ารอเบิ่งเพิ่นจะได้ตัวใดครับ งวดว่างหั้นเพิ่นให้เก้าห้าเนาะ
ออกเก้าหนึ่ง <chuckles>
ออกเก้าหนึ่ง โอ้ เสียดายครับ พลาดแรงครับท่านผู้ชม แต่บ่เป็นหยังครับ เลขเม็ดเดียว บ่อิหยังมากมายเนาะ
แม่นค่ะ
คันเข้าก็คือคุ้ม คันบ่เข้าก็คือบ่หลุบปานใด บ่หลุบดอก เพราะว่า
<chuckles>
<laughs> เลขเม็ดเดียวท่านผู้ชม บ่ได้หลายหางเนาะครับ นี่ครับ ตำราวพ่อเจริญศิลป์ครับ พิจารณาเบิ่งนำกันครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่านครับ
นี่ <chuckles>
ของแท้ครับผม ขอนำโชค มักตัวใดในนี่บาดนี้
นั่น
เอาอีก
มัก อ่า หกสอง
มักหกสอง
แม่นค่ะ
มันออกไปแล้วแม่นบ่ มันเทียมมาออกเลข เลข
เลขลาว
แม่นเลขลาว พวมสิติดอ่างเด้บ่หั้น
นั่น <chuckles>
สิบ่ออกเบิ้ลซะบ่บาดนี้
หือ
หือ
<chuckles>
คิดคำบอกบ่ออกครับท่านผู้ชม
<chuckles>
เฮ้อไว้ก่อนแล้วครับ
มักตัวใดก็ ก็จัดตัวนั้นเนาะ
<laughs> ครับ ถ้าบ่มั่นใจก็เราซ้อมเบิ่งไว้ซะก่อนเนาะ
ค่ะ หรือสิหรือสิซื้อเบิดนี้ก็ได้
นี่แหละครับ อืม
<chuckles>
มักหมดนี้ก็ ทุน ทุนน้อยเนาะ
สำหรับคนทุนหลาย
ทุน ทุนหลายทุนน้อยก็ คันทุนน้อยก็ซื้อน้อยน้อยเอา
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขลาวครับผม อ่า เป็นเทิงบนเทิงล่างครับ พ่อเจริญศิลป์เลขไทยบ่หั้นก็เข้าเทิงบนเทิงล่างไปเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาเบิ่งหน้าออนำโชคชัดๆกันนะ
นั่น <chuckles>
มืดแท้เนาะ
มืดหรือคนมันแหล่ <chuckles>
ไม่ใช่มืด
บ่แหล้ว
พู้นน่ะฟ้าทางหลัง
ฟ้ากับคนอิหยังแหล่วะ
คนครับ
<chuckles>
ปานใด แนวทางตัวเลขลาว
ลมเย็นค่ะ
โอ้ หันไปหาออนำโชคครึ้มตลอดเลยครับท่านผู้ชม
นั่น <chuckles>
สงสัยแม่แล้งครับ ครึ้มซื่อซื่อฝนบ่ตกครับ
ป๊าด เว้าบาปเนาะ
นี่แหละครับท่านผู้ชม เว้าต่อยกันนิดหน่อยครับ ต่อยไปต่อยมาก็เครียดเดะครับท่านผู้ชม
บ่
<laughs> นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขลาวครับผม พ่อเจริญศิลป์ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งกันนะออนำโชค
นี่ค่ะ
ก่อนสิจบคลิป ตำลาวพ่อเจริญศิลป์ครับ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบแปด วิ่งบนล่าง สอง รองหนึ่งครับผม นะครับ เพิ่นก็ให้สองตัวบนล่าง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดสอง หกสอง ครับ กันเบิ้ลครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง ครับผม
ค่ะ
นี่ครับบ่แม่นเบิ้ลมอไซค์เด้อครับ กันเบิ้ล
<chuckles> กันเบิด
<laughs> กันเบิ้ลครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เนาะก็มีเพียงส่ำนี้ครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องสุขๆมันๆนำกันครับ
ค่ะ
ถูกหวยรวยเงินสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ